ที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตำบลโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานีพลเอกคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมและคณะที่ปรึกษารองโฆษกและผู้ติดตามค่ะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและประสานงานด้านการประชาสัมพันธ์และรับฟังสรุปผลการปฏิบัติงานของหน่วย โดยมีพลตรีนรทิพย์โพยนอกผู้บังคับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนำผู้ใต้บังคับบัญชาให้การต้อนรับ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีรับผิดชอบพื้นที่ใน 5 จังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะซึ่งได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และมุกดาหาร เริ่มต้นที่บ้านห้วยน้ำผัก ตำบลแสงพา อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ไปตามแนวลำแม่น้ำเฮือง และต่อด้วยแนวลำแม่น้ำโขง ไปจนสิ้นสุดที่บ้านห้วยกอก ตำบลดอนตาล อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร รวมความยาวค่ะตามแนวชายแดนทั้งสิ้น 804 กิโลเมตร ปฏิบัติภารกิจในหลายบทบาท จากนั้นโฆษกกระทรวงกลาโหมและคณะค่ะได้มอบแนวทางในการปฏิบัติงานด้านประชาสัมพันธ์ให้กับกำลังพลของหน่วย โดยเน้นกิจกรรมร่วมกับประชาชน เด็กและเยาวชน การเมืองชาวบ้าน เปิดโอกาส เปิดพื้นที่ การแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ร่วมกัน การพูดคุยเสวนาในเวทีต่างๆ และยังเดินทางพบปะเยาวชน ณ ศูนย์อบรมกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ความรักชาติและเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีผู้บริหารโรงเรียน คณะครู อาจารย์ให้การต้อนรับ ซึ่งนอกจากมาให้กำลังใจกับกำลังพลแล้วนะคะ ก็ยังมาเยี่ยมน้องๆเยาวชนที่เข้ามาอบรมที่มีส่วนร่วมกับกองทัพบก ในเรื่องของความมั่นคง ซึ่งคิดว่าคนรุ่นใหม่จะมีความเข้าใจและมีส่วนร่วมไปด้วย เชื่อว่าจะทำให้ประเทศชาติเกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ
หน่วยงานหลักก็คือกองกำลังป้องกันชายแดนกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีก็เป็นหน่วยหนึ่งที่ปฏิบัติงานด้านนี้นะครับเราก็เห็นว่าผลงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีนะครับออกมาสามารถ ที่ผ่านมาเนี่ยสามารถสกัด การลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายได้มากนะครับซึ่งเป็นปัญหาของโรคระบาดที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยปัญหาการสู้รบในเมียนมาเนี่ยมันก็ทำให้ ยาเสพติดเนี่ยมันโยกเข้ามาเข้าทางฝั่งลาวมากขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของภารกิจการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งจับได้นะครับยาเสพติดได้ล็อตใหญ่นะครับเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของการสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองการสกัดกั้นเรื่องยาเสพติดนะครับรวมทั้งเรื่องของกองกำลังป้องกันชายแดนเนี่ยก็ยังมีความสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องมีกองกำลังไว้บางส่วนนะครับเพื่อเอาไว้รองรับกับภัยคุกคามของกองกำลังขั้นต่ำที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับวันนี้ก็